หมดน้ำมัน หมดน้ำมัน <laughs> หมดน้ำมันกลางโคก
ไล่สดเลย
เออ น้ำมันบริการเคลื่อนที่
เสียเวลาเนาะ มาในห้องบ่ได้แล้วเนาะ
บริการกลางโคกด้วยน้ำมัน น้ำมันหมดกลางโคก โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิไปธุระเข้าไร่ น้ำมันหมดกลางโคก มาจอดตายที่กลางโคก หมดน้ำมันหมด ไปบ่ฮอดดวงดาว เจ้าของปั๊มเอาน้ำมันมาเติมให้ อาจารย์มหาน้อย <laughs> เออ
นั่นแหละเขาก็โทรบอก เขียนเอา
พอดีมีเฮือนอยู่ข้างทาง ท่งนาเพิ่นนี่เนาะ เถียงนาเถียงเฮือน พอได้เป็นหมู่เนาะพี่น้อง เนี่ยบริการมอเตอร์ไซค์ เจ้าของปั๊มน้ำมันเพิ่นเอาน้ำมันมาส่งพี่น้อง
เขาบอกว่าราคาว่านี่เขาโทรบอกเขา
โอ้ สิไปเบิ่งดิ
เขาบอกกันเขาเอาไปที เขาก็สิสั่ง
สั่งเลยดิ
เขาบอกว่าตะบันหน้านี่
สั่งมาเลย
หมดน้ำมันกลางโคก <laughs> โอ้
มันอย่างเงี้ย มันบ่เปลี่ยนเกียร์ก็ว่า มันเริ่มเปลี่ยนน้ำมัน
โอ้ ได้ปั๊มน้ำมันเคลื่อนที่มาส่งแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ไปแล้ว ไปแล้ว